ไปขึ้นมานะ อ่ะเดี๋ยวบุก35
ประมาณ 3-1
ให้รองอย่างเดียวเลย
5-2 5-2 4-1 ผมว่า
แพ้จริง รองที
ยังต่ำมันคือ 2-1 คู่ไอโฟเนี่ยเพราะว่าโบสุดเลยอ่ะ ถือว่าโบเลยไอโฟเนี่ย เอาเริ่ม
รถไม่ติดแต่ว่าโล่ง
โล่ง
ไปญี่ปุ่นก็ไม่ธรรมดานะต่อยมวยนี่
เอาดูไวขึ้นนะเดี๋ยวนี้
มึงไม่ต้องซ้อมอะไรมากเลยมึงเลิกบุหรี่ยังไม่ต้องแข็งแรงแล้ว
ไวขึ้นเยอะนะเดี๋ยวนี้ไม่ได้แรกๆไม่ไวขนาดนี้นะ
เลิกบุหรี่เมียก็ชอบ อย่าไปต่อยท้องต่อยกระโหลกอย่างเดียว ไอ้ช่วยต่อไม่ได้นี่หว่าต่อเป็นนี่หว่าเฮ้ย ไม่ปิดตาเลยนี่หว่า มึงได้ข่าวว่าเคยไปสอนมวยมึงไม่ได้สอนมวยอะไรเลยก็บอกไอ้หน้าขาวไอ้หล่อๆยังไม่ด่าแต่นักมวยอย่างเลยมันด่าไม่สอนเลยฮะมันไม่สอนให้เตะมึงตาด่าเขาด่ายังไม่ผ่านก็บอกว่ามึง มีคนมาบอก
เขาสอนนะครับมันไม่ได้ไงก็
มึงด่าอย่างเดียวเลยลงมาถึงด่าไม่มีสอนเลยด่าอย่างเดียวเลยมึงอะ
หมดละ
ไม่สอนเลยกูนึกภาพออกเลยฮะ
ด่าไอ้กิจคนเดียว ด่าไอ้กิจคนเดียวก็มันมึงไม่ออกอาวุธไม่อะไรแล้วมันอึดอัดกับคนดูอ่ะ
ปากคน
ไม่มึงด่าอย่างเดียวแต่ที่มึงจะสอนน่ะ
บอกว่ามึงไม่ออกอาวุธแล้วมึงเนี่ยมึงไม่เอาแล้ว120,000อะฮะมึงไม่สู้เขาวะมึง
ไม่มึงไม่บอกว่ามึงเตะตรงนี้มึงต่อยอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรแล้วก็มาให้กินกันแบบเนี้ย
ไอ้กู ตะโกน โอ้โหตะโกนแม่งจนหมดเสียงอะมันไม่ออกอาวุธอ่ะ
มึงด่าอย่างเดียวเลยใช่ไหม สายแรงงานกูมา 4-5 คน
แล้วเราแม่งก็เสียดายเหี้ยแม่งมวยมัน120,000อ่ะ
เงินเหลือสองรองนะ
โอ้โหเหี้ยแล้วเราแม่ง เพราะจ่ายเขาจริงคนเดียวนะครับ โอ้โหเขาเสียดายแทนเลยเป็นผมมาจังหวะนั้นน่ะผมสู้ไม่ได้แล้วจังหวะนั้นน่ะ120,000อ่ะเหลือ2รอบผมก็เหวี่ยงมั่วไปแล้วอ่ะจังหวะนั้นน่ะ
ชนะแล้วมึงมวยก็ไปต่อเลย
เหวี่ยงมั่วนั้น
แต่ว่าถ้ามัน
โอนเอ็นโอนจังหวะนั้นผมอ่ะจังหวะสู้ไม่ได้แล้วขัดออกต่อยอย่างเดียวนะขัดออกต่อยแม่งต่อยสองสามหมัดเตะทีนึงนี่แม่ง ปึ้งปึ้งออกมาเต้นอีกแล้วต่อยต่อย
เฮียชนะมาขอตังค์กูเพิ่มอีก มันได้น้อยจังบอกว่า
โอ้ยเหี้ยแล้วแม่งเราเสียดายแทนอ่ะ
ยังไม่ ได้ 9,000 กว่ามึงได้ 5,000 มันได้น้อยจังค่าตัวไอ้เหี้ย
7-4แล้วแม่งออกมาเต้นอย่างเงี้ยเหลือ 7-4แม่ง ยิง ออกดิออก โอ้โหแม่ง
พอมาเต้นราคาไหลเลย
หมดเฉยซ้อมดีที่หายหมดเฉย
ปากกุย ปากเกียวครับปากเกียวครับ อุ้ย ปากกุย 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 ปากกุยปากกุยปากกุย ปักอุ้ยปักปักอุ้ย
เวลาอะไรครับพี่ เพิ่งจะ3เองโอ้โหญี่ปุ่นมันบี้กว่านี้
ปัก ญี่ปุ่นครับโอ้ย ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่น โอ้ย
ลงไปโบสักยกวะ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น ญี่ปุ่นญี่ปุ่น โอ้โห
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
ญี่ปุ่นเท
3 ผ่าน 3 ครึ่งแล้ว
โอ้ยญี่ปุ่นเทแล้ว ไม่รู้
ไม่ต้องกลัวหรอกผมไม่มีโกงเวลา
โอ้ย ไม่รู้ โอ้ย
โอ้พี่ไปดิ
โอ
มวยเออม้วยแก่แล้วต้องพี่ไป
ย โอ้ยญี่ปุ่นเท อีกทีครับหน่อยครับเดียว อายุ
ต้องอยู่ดูดบุหรี่แล้วมั้งแบบเนี้ย4,000ไม่ได้แน่ลงอย่างเงี้ยออกเงี้ย หมัดชุดมาแล้วเฮ้ย เคาะไปเรื่อยโบ เดินเคาะไปเรื่อย นาที ไปประคองไว้ ได้ปอดอะไรเงี้ย
โอ้ยโอ้ยโดนจังครับโอ้ย โอ้ย โอ้ยไอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ยไอ้โอ้ยโอ้ยฟังญี่ปุ่นนี่ครับญี่ปุ่นนี่นี่นี่ครับโอ้ย
5 วิ พัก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  ยังไม่ครบเนี่ยขาด6 วินะ